สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้ลินจะพามากู้กระเทียมนะจ๊ะ กระเทียม กระเทียม กระเทียมที่เรากู้มาแล้วเนาะเพื่อนๆ มันจะเปื้อนแบบนี้ ออกจะเปื้อนโคลนเปื้อนดินมาบ้างเนาะจ้ะ แล้วก็มาผึ่งให้มันแห้งเนาะจ้ะ ผึ่งลมเนาะจ้ะ ตากในร่ม ตากในร่ม บ่ให้มันโดนแดดเนาะจ้ะ ตากในร่ม ผึ่งลมเอา พอมันแห้งแล้วเราก็จะมาลอกเนาะจ้ะเพื่อนๆ ลอกให้มันขาวแบบนี้ มันจะได้ดูน่ากินเนาะจ้ะ ลอกอันเปื้อนๆโคลนออกเนาะจ้ะเพื่อนๆ แบบที่เราเห็นในตลาดนะจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเขาลอกแล้วมันจะขาวแบบนี้จ้ะ เราต้องตากในร่ม ผึ่งลมเอา เพราะว่าถ้าเราตากแดดมันจะสุกนะจ๊ะ เราก็ต้องผึ่งลมเอา ให้มันแห้ง ตากในร่ม เดี๋ยวเราจะมาลอกกันนะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลอกกันเลย รูดแบบนี้นะจ๊ะ รูดใบออกชั้นหนึ่ง อันนอกก็ดึงออกแบบนี้จ้ะ เอาแล้วก็วางไว้ เป็นยังบ่ได้เรียงนะจ๊ะ วางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเรียงทีเดียว เดี๋ยวค่อยมัด พอเราได้เยอะๆแล้วก็มัด มัดหนึ่งก็ประมาณโลหนึ่งนะจ๊ะ แต่เราก็เผื่อๆไว้ เดี๋ยวมันก็แห้ง น้ำหนักมันจะลดลงอีกจ้ะ รูดไว้แบบนี้จ้ะเพื่อนๆ พอออกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็รูด ได้หัวงามๆแบบนี้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า